เปิดให้เบิ่ง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ตัวเล็ก สวัสดีครับ พบกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ วันนี้พา เพื่อนๆมาสำรวจ บรรยากาศหลังฝนตกมีมรสุม เข้ามาทำให้ฝนตกหนัก ทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะครับหรือว่าน้ำเยอะไหมในทุ่งนานะครับ แล้วก็ไปดูคลองส่งน้ำกันระหว่าง รอยต่ออำเภออุทุมพรพิสัยแล้วก็อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณหรือว่าหองแก่นนั่นแหละครับเดี๋ยว ไปชมกันครับนี่ด้านหลังผมก็คือหมู่บ้านสายตะคองนะครับเป็นอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วนะครับนี่ นาโนนตรงนี้เรียกว่านาโนนว่าเพิ่งมีน้ำมาน้ำมาช้าไปทำให้ข้าวต้นข้าวดูเตี้ยๆนะครับไม่ไม่งามเท่าไหร่ และนี่คือ คลองห่องแก่นนะครับหรือว่าคลอง เรียกบ้านเราเรียกว่าห่องนั่นแหละครับห่อง ห่องก็คือคลอง คลองน้ำนี่นะครับ คลองนี้มาจากตำบลสำโรงนะครับที่เราข้ามก่อนถึงบ้านสำโรงใหญ่เส้นทางสองสองหก ตรงช่วง ก่อน เข้าบ้านสำโรงใหญ่นะครับถือว่าช่วงโรงเรียนกำแพงนั่นแหละครับสะพานตรงนั้นนะครับมาถึง ตรงนี้เลยนะครับคลองส่งน้ำ คลอง มีตั้งแต่ โบราณแล้วนะครับ คือมาถึงรอยต่ออุทุมพรพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณเลย ครับเดี๋ยวเราไปดูตรงช่วงที่น้ำล้นออกนะครับว่า น้ำเยอะไหมปีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต้นต้นไม้ข้างคลองเยอะมากเลย ออนทัวร์ดูน้ำดูท่ากันบ้างครับ นี่ครับที่ผมเข้ามาจากถนนใหญ่นะครับนี่ผมกำลังเดินย้อนกลับไป เพื่อไปดูตรงฝายที่เขากั้นน้ำ ตรงฝายที่กั้นน้ำว่าน้ำเยอะไหมปีนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ นี่ยานพาหนะผมมาวันนี้ นี่ครับผม ล้นแล้วนะครับ น้ำล้นแล้ว โอ้ ของแกนของแกน ก็จะได้ใส่ตรงกันแล้วนะครับ นี่ครับคลองที่มาจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับมาจากช่วงบ้านสำโรง มาถึงนี่แล้วก็ ยาวไปถึงตำบลผือใหญ่นู่นแหละครับ คลองนี้ นี่นะครับเราออกจาก คลองมานะครับเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน สองศูนย์เจ็ดหกนะครับ ถนนศรีสะเกษรัตนบุรี นี่ครับรอยต่อ สะพานรอยต่อ นี่มาจากอุทุมพรนะครับ นี่ไปโพธิ์ศรีสุวรรณ รัตนบุรีไปถึงสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ น้ำก็พอมีไหลแล้วนะครับน้ำไหลแล้ว นี่ครับบรรยากาศหลังฝนตกทั้งคืนนะครับ ตกทั้งคืนถนนก็ไม่เฉอะแฉะนะครับถ้าตกพอปล่อยๆนั่นแหละครับเฉอะแฉะมาก นี่สงสัย มาใส่ตรงกัน ดูชาวบ้านเขามาทำอะไรกันครับ อ่ามาใส่ตรงวะ โอ้ดีเลยโอ้พี่ลานของเราครับ มาใส่ตรงวะ
ไหไห
โอ้เริ่มมาใส่ตรงใหญ่กันแล้วนะครับนี่ โอ้พ่อมาบ่นี่ มากับน้าทองใบของเรานะครับ นี่คือ ที่เราเดินมาจากน้ำไหลเมื่อกี้นะครับนี่คือตรงท้ายที่ข้ามถนนมา นี่ น้าทองใบของเรากำลังตรงเลยเนาะ
ครับผม
ตรงนะครับ โอ้เห็ดข้านอย่างดีเลย ที่ใส่ท่อเดียวบ่หรือว่าใส่ร่วมไปเลย
ใส่ขาดไปนี่นะครับ
แค่สองนี่บ่
ครับ
โอ้นี่ครับเดี๋ยวมาดูการใส่ตรงกันนะครับโอ้ มาก็พอดี อันไหนก็
บ่ได้เตรียมการไว้ ในฟานเต็มเลย
บ่
ลอยทั้งนอกเลย
นี่นะครับเป็นเห็นวิถีชีวิตด้วยจังหวะดีนะครับเนี่ยออกมา ออนทัวร์รอบรั้วบ้านก็เห็น นาๆพี่ๆเขากำลัง หาปลานะครับ ทำการหาปลา
เออนะนะนะครับ
เออพี่ทิลานของเรากับน้าทองใบของเรานะครับ อยู่บ้าน นี่ท้องนาก็จะมีควายอย่างนี้แหละครับ มีควาย ผูกควายไว้หัวนา เดี๋ยวไปดู บักสีดานาหน่อยนะครับนี่นี่ครับ ฝรั่ง ในทุ่งนา ฝรั่งบ้านเกิดตามธรรมชาตินะครับนี่ ไม่ได้ปลูกไว้นี่ลูกเล็กๆนี่นะครับลูกเท่านี้นะครับ
เอาเบิ่งเสือกเสือกหอดวะ ยังยังยังปล่อยมา
ต้นไม่ใหญ่มาก เด็ดกินได้เลย
พอแล้วว่า
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับวันนี้พามาชม แล้วก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศ จากในหมู่บ้านแล้วก็ออกมาทุ่งนาบ้างนะครับจาก ในรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับวันนี้ จะกินฝรั่ง
เอาไปอีกละเส้นนึง
ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไปอีกละเส้นนึง
เหมือนกับฝรั่งลูกใหญ่ๆที่เรากินกันไหมกิมจูอะไรอย่างนี้นะครับ
ก่อนว่า ยังจะไปเนี่ยแหละ
หาลูกที่มันใสๆนะครับนี่ ลูกประมาณนี้ อันนี้สุกแล้วครับนี่เล็กไป
เขาจะวิ่งไปละบ้านไหน
อืม เม็ดมันจะเยอะหน่อย แต่ว่าเปลือกมันเนี่ยมันจะออกฝาดๆแล้วก็ เปรี้ยวหวานหน่อยๆนะครับอร่อยดีครับมันเป็น
ทีนี้เจ้าต้องมา
ของธรรมชาติที่อยู่ตามทุ่งนา อืม คนแก่บอกว่ากินเม็ดมันแล้วจะมันโอเป็นไส้ติ่ง ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่รู้ จริงเท็จขนาดไหนนะครับเพราะว่าตับไก่ยังโดนหลอกกินไปแล้วครับ <laughs> กินตับไก่แล้วมันจะดื้อจะซนนะครับ ที่คนแก่เคยบอกไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพาเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไทย ต่างประเทศ ให้ได้รับชมกันนะครับวันนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยหรือว่าทักทายกันได้นะครับในบรรยากาศแบบสบายๆนะครับวันนี้ถือว่ามาออนทัวร์รอบรั้วบ้าน ในทุ่งนากันครับ อ่านี่เก้าอี้ทำงานแบบสบายๆเลย นั่งชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็มีเปลนั่งพักผ่อนนอนพักผ่อนนี่
พอบัดบัดไม่ได้มันนั่นพ่อพ่อได้ ป้าโดดพ่อได้มานั่งตัวใดมันเขามันกระโดด
โอ้นี่นะครับเป็นแพเขียวบ้านเราเรียกแพเขียวแหละ นึกภาพออกเป็นถุงพลาสติกแล้วครับที่เป็นก้นๆถุง โต่งปลานะครับนี่กำลัง ติดตั้งระบบอยู่นะครับ นี่โต่งน้อยนะครับโต่งโต่งเล็กเดี๋ยวเราไปดูโต่งเล็กกัน เอาไปดูโต่งเล็กกันนี่ก็ใส่ไว้ ตั้งแต่พายุโนอึนนะครับ ก็ฝนตกมาทั้งคืนก็ได้มาใส่ใหม่ หญ้าแกง นี่กำลังยามเลย มาทุ่งนาก็ได้ปลากินนะครับ โต่งเล็กนะครับเมื่อกี้เราดูโต่งใหญ่มาแล้ว โต่งใหญ่ยังใส่ไม่เสร็จแล้วครับใช้เวลาเยอะเลย ใส่ถุงนะครับ ถุงพลาสติก
โอเค โอเค โอเคได้เปิดออกติดตาให้ให้ เจ้าต้นเหนือนั่นไง เปิดถุงสักทีท่าน
อู้ ดีเยอะครับเต็มเลย
เปิดออก
จริงๆมันต้องใส่ตะกร้านะครับแต่ว่าถุงพลาสติกนี่นี่ปลาเข็งใหม่ ได้ปลาไปกินแล้วครับ
เปิดออกเงี้ย เดี๋ยวมาตำตำใส่ เออ
เดี๋ยวเด้อ ได้แล้วครับหนึ่งขันนะครับ ใช้เวลาไปสามชั่วโมงจะได้หนึ่งขันนี้น้ำมันไม่แรงนะครับนี่ ใช้เวลาไปสองชั่วโมงโอ้นี่ขันที่สอง ได้แล้วครับ ปลาเขปลาหมอนะครับหมอตัวเล็กๆ
อืม หามันก็ตา
อ่าเรียบร้อยครับ โอ้ได้ประมาณสักสองกิโลนะครับนี่ สองกิโลกว่าๆถ้าคิดเป็น ตาชั่งนะครับประมาณประมาณน้ำหนักถ้าคิดเป็นน้ำหนักประมาณสองกิโล
ไป เออ
เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ไว้สามตรงยามได้ตรงเดียว
เอาหนึ่งพ่อ
ยาม ยามแค่ตรงเดียว
เออเอาว่าเอาต้นนั้นแล้วไว้ตาหูเนี่ยตาสวมเอาอยู่
เอ่อแบ่งพี่แบ่งน้องกินกันครับ
เออแบ่งกันแบ่งกันบ๊ายบาย
อ่าเรียบร้อยครับผม
ไป
ออนทัวร์รอบรั้วบ้านพามายามตรง ด้วยนะครับวันนี้ถือโอกาสนี่ครับปลาที่ได้จากตรง เอาไปทำกับข้าวกลางวันแล้วครับวันนี้ครับผม อันนี้คือ แข ดัก กั้นตรงที่จะไม่ให้ปลาโดดนะครับนี่อุปกรณ์หาปลาอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลับไปดู ตรงที่ใส่ตรงใหญ่อีกทีนะครับมาหน้าหน้าสองคนของเรา นู่นครับอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เราเดินมาดูตรงเล็ก แล้วเดินกลับไป ร้อนนะครับนี่แดดจ้าเลยหลังจาก ฝนตกมาอากาศก็ยังร้อนอยู่เลย อากาศอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ นี่ไฟ กำลังเตรียมกันอยู่ ร้อยเชือกเพื่อให้มันเป็นถุง ทรงสี่เหลี่ยม จะได้ ดักปลาได้ครับ นี่ใช้เวลาอีกหน่อยนะครับนี่ผมอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย นานาเขายังทำไม่เสร็จกันเลย ใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมการเขาบอกพอฝนมาก็จัดการเลย เรียกว่าจับจูดจับจูด เอาตามอัตภาพครับอุปกรณ์ที่บ้านมีอะไรก็เอามาเตรียมการหาปลา เป็นวิถีไทบ้านของเรานะครับที่เนี่ยเวลาฝนมาก็หาอยู่หากินพึ่งพาตัวเอง แต่ก่อนก็เป็นอย่างนี้ครับไม่ได้ซื้ออะไร ผ้าไหมก็ใส่ก็ทอเอง ปลาก็หากินเอง กบเขียดนี้มันไม่ได้อดได้อยากเหมือนสมัยนี้นะครับมันมันไม่ได้ ไม่มีเหมือนสมัยนี้นะครับแต่ก่อนเดินมาแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วครับในทุ่งนา อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปครับตอนนี้ ในโครงปลาโอ้มีมีโอ้มัดอย่างนี้ตัวเหนียวเป็นถุงๆนะครับเป็นจะเป็นสี่เหลี่ยมข้างหลัง เป็นสี่เหลี่ยมข้างหลังแล้วก็ จะให้ปลาเข้าไปตรงอยู่ตรงสี่เหลี่ยมนะครับ อ้าวหนักแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็รอ เวลามายามแล้วนะครับทีนี้ ใส่ตรง ดักปลานะครับ เออหลายอยู่ตรงหน่อยตรงหน่อยนี่นะครับ เมื่อกันเด้อเมื่อกันเด้อ ครับผม นี่ปลาหมอนะครับนี่จะเอาทอดใส่รสดีใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงก็ได้แล้วครับวิธีการทอดปลาช่อนที่เราได้มาจากการ ใส่โต่งนะครับนี่ ยายหมอนกำลังทำกับข้าวนะครับนี่ แกงพื้นบ้านเราใส่แกง
แกงใส่มะละกอ
แกงใส่มะละกอ แกงปลาโต่งใส่มะละกอนะครับนี่
สุกแล้วก็กิน
ใส่ซีอิ๊วขาวใส่รสดีก็จะ กรอบๆมันๆนะครับปลาธรรมชาติ ก้างก็จะอ่อนไปเลยกินอร่อยมากครับ ปลาช่วงนี้ ครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ หลังจากมรสุมเข้าเมื่อคืนนะครับพามาดูน้ำในคลองแล้วก็ ชมวิถีชีวิตการใส่โต่ง ของชาวบ้านนะครับผม อัปเดตถือว่าอัปเดตสภาพอากาศด้วยนะครับวันนี้ครับ ในพื้นที่ ใน เขต อำเภออุทุมพรพิสัยแล้วก็อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ